Double A แบรนด์คุณภาพระดับพรีเมียมที่มีฐานลูกค้าที่มั่นคงใน 145 ประเทศทั่วโลกด้วยการบริหารต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ Double A สามารถคงความเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมกระดาษคุณภาพ อยู่ในอันดับต้นๆของโลกมาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งในช่วงปีที่ผ่านมา Double A ก็ยังได้มีการเปิดตัวสินค้าใหม่ ที่ช่วยยกระดับขีดความสามารถในการขยายตลาด เพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภค ในยุคที่คนให้ความสนใจกับสุขภาพและสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยได้ดำเนินธุรกิจภายใต้หลักธรรมาภิบาล ที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญ และยึดมั่นในหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืนอย่างต่อเนื่องครับ
สำหรับ Double A นะครับ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็อยู่ในกระบวนการที่เรียกว่า ESG นะครับ Environment Social Governance ซึ่งรัฐบาลกำหนดว่าในปี 2050 เนี่ยเรือนกระจกต้องเป็น Zero สำหรับ Double A นี่เราก็มีโครงการทำเกี่ยวกับ Zero เนี่ยเราทำได้ถึง 48% จากที่เราตั้งไว้ว่าในปี 2030 จะเป็น 50% โดยที่ว่ากระดาษ Double A เนี่ยเป็นกระบวนการผลิตที่เราไม่ได้ทำลายธรรมชาติเลย ใช้จากไม้ปลูกของเราเองนะครับในแง่สังคมเราก็มีการส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้เพิ่มจากการปลูกต้นกระดาษ Double A ทางรถขนส่งเราก็ใช้รถไฟฟ้านะครับก็เรียกว่ามีการผลิตที่เรียกว่าครบวงจร ในปี 68 เนี่ยนะครับเราก็จะมีการเปิดตัวสินค้า Double A Care เรียกว่าหลากหลาย ซึ่งสามารถไปชมได้ในงานมหกรรม Expo เนี่ยนะครับในวันที่ 12-15 ธันวาที่ไบเทคบางนานะครับ